กศน.อำเภอพุทธมณฑล ยินดีต้อนรับคณะศึกษานิเทศก์จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม ด้วยความยินดียิ่ง
แนะนำบุคลากร กศน.อำเภอพุทธมณฑล นางสาวธนธร สาลีพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพุทธมณฑล นางสาวอรุณวรรณ แสงทอง ครูชำนาญการ นางสาววลีพร ใจตั้ง ครูอาสาสมัคร กศน.นายสมพงษ์ รุยปิง ครู กศน.ตำบลคลองโยง นางนงนุช พัฒนศักดิ์สิริ ครู กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ นางสาวสุวารินทร์ เกิดวัน ครู กศน.ตำบลศาลายา นางสาวการวิชยา ซาวคำ ครู สรช นางสาวเจนจิรา จีนเหียน ครู สรช นางสาวพลอยชมพู ลาภเสริมส่ง บรรณารักษ์ นายณัฐพล คงทน พนักงานบริการ
โดยในการจัดการเรียนการสอน และการดำเนินการตามมาตรการการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั้น กศน.อำเภอพุทธมณฑล ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ภายใต้การนำของนางสาวธนธร สาลีพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพุทธมณฑล กศน.อำเภอพุทธมณฑล ดำเนินการด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการจัดทำความสะอาดอาคารสถานที่ อุปกรณ์สำนักงาน วัสดุครุภัณฑ์ จัดให้มีการคัดกรองผู้ปฏิบัติงาน ผู้รับบริการ นักศึกษา ก่อนเข้าภายในอาคารห้องสมุดประชาชน และสำนักงาน มีการตรวจวัดอุณหภูมิ จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ ลงชื่อนามสกุลพร้อมเบอร์โทรศัพท์ ผู้มาติดต่อราชการและ คิว อาร์ Code แอปพลิเคชันไทยชนะ จัดสถานที่เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ให้บุคลากรทุกคนมีความร่วมมือกับหน่วยงานในท้องที่ท้องถิ่น และหน่วยงานราชการในพื้นที่ ในการร่วมกันป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดทำแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สภาพการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน กศน.อำเภอพุทธมณฑล ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยมีการปฐมนิเทศผ่าน ไลน์ Meeting โดยท่านผู้อำนวยการธนทร สาลีพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทธมณฑล สำหรับการจัดการเรียนการสอน มีการดำเนินการดังนี้ กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ โดยครูนงนุชพัฒนศักดิ์สิริ ครูกศน.ตำบล ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ กศน.ตำบลศาลายาระดับม.ปลาย โดยครูสุวารินเกิดวัน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนผ่าน Google Meet และ Facebook กศน.ตำบลคลองโยง ระดับม.ปลาย ครูสมพงษ์ลุยปิง ดำเนินการจัดการเรียนการสอนผ่าน Google Meet กศน.ตำบลศาลายาระดับม.ต้น โดยครูการวิทยาซาวคำ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนผ่าน ไลน์ Facebook กศน.ตำบลคลองโยง ระดับม.ต้น โดยครูเจนจิราจีนเหียน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนผ่านโปรแกรม Google Meet สำหรับกลุ่มนักศึกษาในศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชน ใช้ระบบ On Hand โดยมีการส่งไฟล์งานให้ครูในศูนย์ฝึกดำเนินการ โดยครูวลีพรใจตั้ง ครูอาสาสมัครกศน.ครูการวิทยาสาวคำ ครูสรช และครูเจนจิราจีนเหียน ครูสรช ดำเนินการในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตา บ้านอุเบกขา ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษก จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ